เดี๋ยวมาดู LG เครื่องนี้นะครับ LG เครื่องนี้กดเปิดแล้วมีไฟแดงขึ้นตรงนี้นะครับ พอมีไฟแดงขึ้นตรงนี้แล้วกดสวิตช์ด้านข้างนี่ครับหรือเอารีโมทกดก็แล้วแต่นี่มันก็จะแดงแล้วมันก็จะ หนา แบบนี้เปิดไม่ติดนะครับมันเป็นโปรเทคไปดูก่อนเป็นเพราะอะไรนะครับฝนก็ตกแล้วเนี่ยเอา LG นะครับรุ่น 29FU6BL นะครับ ด้านหลังเครื่องเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับบอร์ดรุ่นนี้นะครับ บอร์ดรุ่นนี้ เดี๋ยวดูมีอะไรไหม ดำปิดปีเสียหายอะไรอยู่หรือเปล่านะครับเนี่ย โอ้โหนะครับ <laughs> ไอ้พวกนี้คือไอ้ล็อกสายไป นะครับ เดี๋ยว อย่าลืมล็อกให้เขาด้วยนะ ติดอะไรวะเนี่ยไอ้ลงเนี่ยนะมันล่มผัดตกของเจ้าเนี่ย โอ้ยมันติดไหนเนี่ยฮะ <laughs> ดูด้านล่างด้วยกันนะครับ มาดูยากเว้ย ดูด้านล่างนะครับ สวยงามนะครับนะสวยงามอยู่ครับ จะไม่สวยก็ฝุ่นนี่แหละนะครับ เปิดแล้วมัน ไม่ได้การนะครับมันไม่ขึ้นนะครับแล้วก็มีไฟแดงนะครับ ทำความสะอาดก่อนนะครับนี่ดูด้านล่างก่อนเนี่ย ด้านล่างเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดเป่าฝุ่นแป๊ดๆแล้วก็สะอาดแล้วล่ะไม่ได้ยากอะไรนะครับแต่ของการโปรเทค มันก็จะเป็นในลักษณะ มันเหมือนกับว่ามันเวอร์ไม่ทำงานนะเพื่อน พอเวอร์ไม่ทำงานพวกนี้มันก็ protect ได้เหมือนกันนะครับ การ protect ก็มี protect หลายอย่างนะครับแต่ฮอทำงานแล้วนะครับกดปุ่มแล้วฮอก็ทำงานแล้วนะครับ พูดง่ายๆก็คือมีไฟออกนะครับในส่วนของ ไฟเลี้ยงไส้หลอดนะออกแล้วนะครับแต่ว่าไม่ทำงานเดี๋ยวผมจะพาเช็คให้พอสังเกตนะครับเพื่อนนะ เอาแบบพอกำกานะครับ ผมคิดว่ามันหลวมนะ โอเคนะครับ นี่เสียบปลั๊กแล้วนะครับ เสียบปลั๊กแล้ว นี่ก็คือ นะครับผมจะกดสวิตช์เพื่อให้เปิดเครื่องนะครับ นั่นนะครับเห็นไหมครับ นี่คือกดสวิตช์หน้าเครื่องนะครับกดสวิตช์หน้าเครื่องคือตัวนี้นะครับ ผมถอดออกมาให้มันกดง่ายนะครับดูนะครับดูกดนะครับ กดแล้วทำงานนะครับ เห็นไหมครับทำงานแล้วก็ตัดนะครับทีนี้ ก็มาเช็คอยู่ตรงเวอร์นะฮะตรงเวอร์ตรงนี้นะครับ ลองกดสวิตช์ดูนะครับ มี AC ออกมาอยู่นะครับ แต่ว่าจะเป็น AC หรือว่าเป็น DC ลอยก็ไม่รู้นะตัวนี้เอาดู DC ก่อนนะครับ ดู DC ก่อนนะครับ อ๋อ มันเป็น DC นะครับ ผมมองดูแล้วมันเป็นเหมือนว่ามันจะมีอาการหลวมที่ในส่วนของ IC เวอร์นะครับเพื่อน เดี๋ยวลองบัดกรีดูนะครับ เพราะว่าเครื่องอยู่ในสภาพเก่านะตะกั่วแตกมากเลยนะครับ เมื่อกี้เป็น DC นะ คุณสมบัติของมิเตอร์เนี่ย มันจะวัดเห็นทั้ง DC AC นะเวลาปรับไปที่ AC นะถ้ามันเป็น DC มันก็เห็นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่า เราบัดกรีในส่วนของ IC เวอร์เข้าไปแล้วนี่จะเป็นยังไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูกันนะครับ นี่ผมบัดกรี IC เวอร์แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ บ่ายโมงโดยประมาณเลยเนี่ย อ่ะทีนี้ก็มาดูว่า เสียบปลั๊กแล้วนะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องเขาจะตัดไหมนะครับ ปรับมิเตอร์มาที่ 10 โวลต์ AC เพื่อทำการวัดไฟฮีเตอร์นะครับ ประมาณ 3-5 วินาทีมันตัดนะครับเมื่อสักครู่ ดูว่าจะตัดไหมนะครับทีนี้ ก็ยังตัดอยู่นะครับ แสดงว่าในส่วนนี้ไม่ใช่ IC เวอร์หลวมแล้วนะครับเพื่อน เห็นไหมครับ ทีนี้ก็คงจะต้องตรวจเช็คต่อไปนะครับ ว่าตัวไหนเสียนะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูเวอร์ก่อน มาวัดไฟที่ AC เวอร์ก่อนนะครับ ว่าเป็น DC ไหมนะครับ ตรงนี้นะ อ๋อเห็นไหมครับ โอเคเลย แสดงว่าในส่วนนี้ก็คงจะต้องเช็คต่อไป เกิดจากอะไรนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ การวัด การทำงานของ IC เวอร์นะครับเพื่อน <coughs> วัดการทำงานของ IC เวอร์นะครับ ตั้งมิเตอร์ที่ 50 โวลต์นะครับ หน้าตั้งที่ 50 โวลต์ เพื่อที่วัดไฟเลี้ยง IC เวอร์นะครับ IC เวอร์อยู่ตรงนี้นะครับ IC เวอร์อยู่ตรงนี้นะครับ มองหาไดโอดนะครับ ไดโอดเครื่องนี้ค่อนข้างมืดนะครับ ไดโอด 302 นะครับ คือตรงนี้นะครับ ไดโอด 302 302 ตรงแอนโนดมีไฟไหม แล้วก็มาดูที่แคโทดมีไฟไหมนะครับ เป็นอย่างนั้นนะครับ ครับสวัสดีครับ อาจารย์มาจะใส่ละตอง ดูนะครับ อันนี้บวกนะครับ ทำไมมันเยอะฮะ ไฟไม่ผ่านไดโอด เพื่อนมานะครับ มาดูตรงไดโอด 302 นะเพื่อนนะดูมิเตอร์นะครับดูตัวมิเตอร์มันมีโตวะสันว่า ผมต้องไปหัดใช้ภาษาไทยใหม่แล้วนะครับเนี่ย ไม่ค่อยใช้นะภาษาไทยส่วนมากจะเป็นภาษาอีสานภาษาถิ่นภาษาญ้อ <laughs> นะครับเอาดู ตัวนี้นะครับคือไฟเลี้ยงนะครับมันเป็นไดโอดอยู่ที่เวอร์เนี่ย นะครับดูนะเนี่ย กดสวิตช์นะ เห็นไหมครับ นะครับแล้วก็ protect เห็นไหมครับ protect แล้วมันตัดแล้วไฟมันก็ตกลงมาไฟมันโอเค แต่ทีนี้นี่คือแอโนดของไดโอดนี่คือแคโทดของไดโอดดู นะเห็นไหมมันไม่มีไฟโอไฟมันมีอยู่ แต่ว่าไฟมันได้แค่นั้นนะไฟจริงๆแล้วก็เกือบเท่ากันนู่นครับโอเคนะไดโอดมันขาดอยู่ เดี๋ยวจะแกะออกมาให้ดูนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้มันก็ protect ได้เหมือนกัน แล้วถามว่าช่างวิทย์จะรู้ได้อย่างไร นะครับมีคนสอบถามมา โทรมาถามนะมันเป็นเพราะอะไรทำไมมันตัดผมตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าผมต้องอยู่หน้างานแบบนี้ เพราะว่าผมยังไม่ได้อยู่ในเข้าขั้นเทพถ้าเข้าขั้นเทพนี่รู้เลยนะครับ <laughs> แต่ผมเนี่ยมันไม่ได้อยู่ขั้นเทพผมยังเป็นขั้นมนุษย์อยู่ นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับขั้นมนุษย์เลยต้องใช้ในส่วนของมิเตอร์ในการเช็คหานะครับ ในการยามนะครับ ยามมาทำไม ยามนี่แปลว่า วัดตรวจเช็คหานะครับ ภาษาอีสาน เอามิเตอร์มายามมึงเนี่ยเอาแนววัดมายามมึงจักบาท <laughs> นะครับประมาณนี้ มันมีคำแบบนี้ด้วยนะเพื่อน บางครั้งบางที มันก็โอ้โหงงเหมือนกันนะยามเนี่ย ดูดออกนะครับ ดูดออกแบบนี้นะครับ ผมจะแกะออกมาให้ดูนะครับเพื่อน ผมก็ใช้ไอ้นี่แหละไขควงนี่แหละงัดๆหน่อยนะครับ เนี่ยทีนี้เราก็จะได้ไดโอด เห็นไหมครับ ไดโอดอยู่ในนั้นนะฮะ มองไม่ค่อยชัดหรอกเดี๋ยวเอาครีมดึงออกมา เห็นไหม โอ้ยมันแตกเลย โอ้ยครับกะว่าจะดึงออกมามาวัดให้ดูเนี่ยมันแตกแล้วนะเพื่อนนะ มันหักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> นะครับ ไดโอดตัวนี้ขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ เพื่อนไม่ได้ดูเลยนะครับ ว่ามันรั่วมันเสื่อมค่าอะไรลงไปยังไงนะครับ นี่นะครับพอดีผม ดึงออกมาแล้วมันก็หักนะครับนะเพื่อนนะ อยากจะรู้เบอร์มันเราก็เอามา ต่อใส่กันเบอร์อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้สามเถาะ <laughs> มีเยอะแยะครับไดโอดตัวเนี้ย ความถี่ต่ำก็ได้นะครับมาใส่เถอะนะครับแล้วเราไปวัดไฟใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ได้ว่าอะไรไดโอดก็ได้เท่าแต่ไดโอดตัวนี้ก็ได้ <laughs> ก็ใส่นะครับเพื่อนไม่มีอะไรมากนะ ไดโอดมันขาดนะครับนะไดโอดมันขาดเวิร์นทำงานไม่ได้แล้วมันก็มีปัญหานั่นแหละแค่นั้นแหละ มันก็ส่งผลได้หลายอาการเหมือนกันนะตัวนี้นะภาพมันหดมันก็หดได้นะครับในส่วนของการที่อะไรเสื่อมนะเพื่อน มันไม่ใช่ว่ามันจะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับ อาการที่มันออกมานะ มันไม่ได้เหมือนกันนะครับ บางทีในส่วน บางเครื่องเนี่ยมันไม่ protect เนี่ย บางเครื่องมันไม่ protect มันก็จะออกมาเป็นภาพหดๆเป็นเส้น ในกรณีที่มันเสื่อมมาก มันก็เป็นอาการหนึ่ง เสื่อมน้อยมันก็เป็นอาการหนึ่งนะครับ มันไม่ได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดว่าไดโอดตัวนี้นี่ มันเสื่อมแล้วเนี่ยมันจะส่งผลอาการเดียวไม่ใช่ เพราะว่าการเสื่อมมันเสื่อมได้หลายหลายอย่าง เสื่อมน้อยเป็นอาการหนึ่งเสื่อมมากเป็นอาการหนึ่งขาดเป็นอาการหนึ่งช็อตเป็นอาการหนึ่งมันก็เลยจำเป็นต้องมีเจ้าตัวมิเตอร์แบบเนี้ย แล้วก็องค์ความรู้ของช่าง ผู้ที่จะไปซ่อม นะครับนี่ผมก็อยากจะชำนาญงานอยู่เนี่ย แต่มันก็ยังไม่มีโอกาสชำนาญนั่นดีเนี่ย นี่ผมก็แค่ทำได้นะเนี่ย ดูนะแค่โทษ ไฟก็ตกลงมาเหลือแค่นี้แล้วนะทีนี้แต่ก่อนนี่30กว่าใช่ป่ะ แล้วทีนี้ดูแค่โทษ นะเห็นไหมมีไฟแล้วนะทีนี้นะ เห็นไหมครับแต่ก่อนนี้ไฟตัวนี้มันจะอยู่ประมาณ10โวลต์ใช่ไหม แล้วมาวัดตรงนี้หน่อย ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนั่นน่ะ15โวลต์เห็นไหม แล้วทีนี้ดู AC มันหน่อยสิ เห็นไหม AC มันเยอะแล้วนะทีนี้ ดู นู่นเห็นไหม30นู่น4 30กว่านู่นนะครับ มันถูกต้องแล้วล่ะทีนี้ มันก็เป็นแบบนั้นนะเพื่อน แล้วทีนี้มันก็ไม่ protect แล้วนะ ตั้งมิเตอร์ไว้ที่10โวลต์วัดฮีเตอร์ตอนนั้นมันตก อันนี้ไม่ตกแล้วนะเนี่ย5โวลต์นะ4กว่าเกือบ5แล้วเนี่ย มันก็จะอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยทีนี้ นะครับ น่ะไม่ protect แล้ว เห็นไหมครับ เอาแล้วที่แรกทำไมไม่วัดไฟในส่วนของไดโอดเลยก็เห็นมันหลวมอยู่ก็บัดกี นะครับมันก็เป็นขั้นตอนแบบนั้นนะเพื่อน ทีนี้ผมจะรู้ได้ยังไงว่ามีภาพมันจะยากอะไร ผมก็ลุกขึ้นไปแล้วผมก็โงกหัวดูสิครับเพื่อน เห็นไหมโอ้ย <laughs> ทีนี้ก็เอา AB มาใส่ มีภาพไปค่อยบอล ที่เปลี่ยนอะไรไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมเห็นในส่วนของลายวงจรมันมีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ตะกั่วหลุดหลวมนะครับ พวกนี้นะครับผมก็จะได้ทำการ บัดกรีให้กับลูกค้านะครับแบบนี้นะฮะ ป้องกันไว้นะครับเผื่อมันเดินทางแล้วมันหลุดมันหลวมมันหลุดออกอะไรหลุดออกอย่างนี้ก็เป็นนะครับเนี่ย เนื่องจากว่าตะกั่วพวกนี้มันอยู่นานแล้วนะครับ อยู่นานมากแล้วนะครับเนี่ยนะครับแล้วก็อุปกรณ์ชิ้นใหญ่นะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟแบกแบบนี้นะครับ พอมันใหญ่พอมันหนักนะครับลูกค้า เอาขึ้นรถมานะครับเวลากลับบ้านอย่างเงี้ย ทางแถวบ้านผมยังหลุมเยอะนึกว่าโลกพระจันทร์อีกเนี่ย ขับขี่ไปก็โอ้ยตกหลุมเลยก็หลุดออกเนี่ยบางทีนี่ไฟแบกหลุดอยู่ข้างนอกเลยก็มีนะกลับไปถึงบ้านแล้วเปิดไม่ติดนะครับ แน่นอนอยู่แล้วครับธรรมชาติของคนครับคำป้อยจะมาก่อนนะเพื่อนเนี่ย
ทำไฟวะ
<laughs>
ทำไฟวะ
โอ้กองเชียร์ผมเยอะนะครับวันนี้ นะครับเราก็จัดไปนะเพื่อนนะ จัดไปแบบนี้ให้กับลูกค้านะครับจะได้ดีๆหน่อยนะครับ ในส่วนของควันตะกั่วนะครับว่ามันอันตรายแล้วก็เปิดพัดลมพัด เป่าออกไปหน่อยนะครับเพื่อน ไม่งั้นก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวสารตะกั่วมันจะซึมซับเข้าสู่ร่างกายเป็นอันตรายต่อชีวิตนะครับเพื่อนเห็นไหมครับ บัดกรีไปนะครับมันมีกี่จุดแล้วครับแถว IC แถวอะไรก็ได้เยอะแยะเลยนะครับมีมากมายเลยเพื่อนก็เป็นการซ้อมบัดกรีไปในตัวนะครับนี่เยอะแยะเลยนี่อีกจุดหนึ่งนะครับก็พวกแจ็คพวกนี้นะครับ แจ็คเสียบด้านหน้าด้านหลังนะครับพวกนี้นะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะมีการถอด แล้วก็เสียบอยู่บ่อยครั้งเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะหลุดออกมาได้เหมือนกันนะนี่นะ เห็นไหมครับมันง่ายมากนะเพื่อน พูดง่ายๆก็คือจุดไหนที่มันหลุดมันหลวมก็บัดกรีนะครับแต่แน่นอนอยู่แล้วครับมันหลุดเยอะแต่มันก็ไม่ได้หลุดทุกจุด มันจะหลุดเนี่ยไอ อุปกรณ์ที่มันสร้างความร้อนได้เนี่ย นะครับไอพวกเจ้าทันเตอร์ฮออะไรพวกนี้นะครับเนี่ยก็จำเป็นนะครับ แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของ IC ภาคจ่ายไฟซึ่งมันร้อนเนี่ยมันก็มีโอกาสหลุดหลวมได้เนี่ย หม้อแปลง switching อย่างนี้นะครับ เป็นยังไงครับง่ายมากไหมครับเพื่อนผมว่ามันต้องสุดยอดแน่ๆเนี่ยนี่เพื่อนก็ดูการบัดกรีนี่ผมแนะนำไปนะครับว่าเราควรจะบัดกรีแบบนี้ แต่ที่แน่ๆก็คือใช้สายตาในการมองดูนะครับนะตัวไหนมันแตกก็ตรงนั้นแหละครับเพื่อน มันก็มีแค่นั้นนะเพื่อนนะนี่หลักใหญ่ยากว่ามีแบบนี้นะครับแต่ทีนี้ ผมก็จะดำเนินการ บัดกรีเสร็จแล้วก็จะล้างนะครับล้างแล้วทำความสะอาดดีๆนะครับIPCT นี่ก็เปลี่ยนเหมือนกันแล้วนี่นะ เพราะว่าในส่วนนี้ก็คือมันมีสีค้างตามขอบจออะไรต่างๆมาวัดดูแล้วไอ้ตัวเก่ามันก็เสียไอ้ตัวนี้ตัวใหม่นะครับก็จะทำแบบนั้นนะฮะ ก็ดูด้วยว่าอาการแต่ละอาการมีอะไรแทรกซ้อนมาบ้างนะครับ ทีวีเครื่องหนึ่งเสียมาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเสียในส่วนของอาการเดียวที่ลูกค้าบอกนะครับ บางทีมันขนอาการมาเป็นกือเลยนะเพื่อน นะครับ <laughs> แต่อะไรรู้ไหมครับ พอซ่อมเสร็จแล้วลูกค้าก็จะบอกว่าโอ้ย มันเปิดบ่ติดจื้อๆมันเปิดติดก็ใส่ได้อีกตัวได้ดิก็สิเอาแพงแท้ ประมาณนั้นแหละครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับมี5อาการแต่คิดราคาได้อาการเดียว แม่นบ่
เปิดไม่ติด
ตั้นไหนนะ มันเปิดบ่ติดไฟบ่เข้าซื่อๆน่ะก็ล่าเฮ็ดไฟเข้าซื่อๆก็สิเอาน้ำย่ายไหลเถอะเอาตั้ง200บุญ200ก็จมครับโอ้ย 200เสียเลยเอา800พุ่น <laughs> นะครับมันเป็นแบบนั้น มันมีมาแล้วนะครับเพื่อนไม่ใช่ธรรมดานะครับช่างเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเถียงกันกับเครื่องก็ยากพอแหงเลยมันเถียงกับยายอีกไม่ได้นะครับ มันต้องโดนกับเกี่ยวหมากว่าโอ้ยจะบาด จะบาดหละ <laughs> เอ้ยจมไปซื้อๆโอเคนะครับเดี๋ยวผมทำงานก่อนบ่ได้ เดี๋ยวบอกพื้นใหญ่เดี๋ยวมันถึงยากเดี๋ยวบอกละ เต็มจอแล้วก็ไม่ตัดนะครับ พอไม่ตัดแล้วก็มีสีขอบเหลื่อมขอบโอ้โหนี่มากมายเลยเห็นไหมอาการมันเยอะนะครับในทีวีนะครับ แต่ว่าจะซ่อมเสร็จง่ายๆหน่อยเลอะเลยโอ้ยอะไร ต้องไปแก้อีกแล้วนี่นะครับ 2-3 อาการมาแล้วเนี่ย
เองซื้อไปมอบให้ใครหรือแม้แต่ซื้อไปขายต่อ
ค่ะ
ถ้าคุณซื้อไปขายต่อแค่
อ๋อ
นี่จะสิขายจะสิซื้ออย่างเดียวเลย
ผ้าปูอย่างเดียวนะ
ต้องมีระบบบัญชี
ความเชื่อถือ
ถูกค่ะ แล้วก็การทำวิสาหกิจน่ะมันเป็นทำเพราะว่าเรียกกลุ่มชุมชนน่ะมารวมเราจะมาแบบจ่ายเงินเดือนทุกคนมันไม่ไหวอาจารย์นึกออกไหมเรา
นี่ก็ขายอีก เอาได้การแล้วไม่เหลื่อมขอบภาพแล้วโอเคแล้ว
อันนี้เราแบ่ง
ก็แบ่งสัดส่วน
คักหลาย
รับภาระตรงนี้
LG นะครับ
ถูกใช่ค่ะ แล้วก็ข้อดีของการเป็นวิสาหกิจชุมชนเรารวมกันตอนนี้แค่7
จบข่าว โปรเทค
คน